สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดชะอำ จังหวัดเพชรบุรีครับ มาเดินชายหาดครับคนเยอะครับวันนี้ คนลงเล่นน้ำกัน เยอะมากๆมาชมบรรยากาศ ยามเย็นกันชายหาด คนลงเล่นน้ำ โอ้น้ำ เมื่อกี้นี้มองด้านบนแล้วอันนี้ด้านล่างครับ ยามเย็น คนเยอะคนมาเที่ยวกันเยอะครับวันนี้ เดินลงไปข้างล่าง ดู อืมฮึ ริมชายหาด พาทุกท่านมาชมชายหาดชะอำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปของช่อง suanoi monggonnoi อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ